มาค่ะทุกท่าน
ถ้ามองเห็นลูกให้เก็บไว้เนี่ย
นี่สวน นี่คือสวนตอนที่แบบ
พอดีลูก เผื่อตาดี
จะวายแล้วเนาะ นี่เห็นลูกด้วยนี่เก็บเลยนี่ นี่คงไม่โตแล้วนี่ลูก เก็บเลยไหม อันนี้คือ
อุ้ยวันนั้นได้ไป2 กรัมอุ้ยเจเอ้ย
เบื้องหลังนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวน้องก็ลอกเนาะ งานก็โอ้งานเยอะนะ ไม่ธรรมดาเด้อพี่น้อง
ไอ้ที่ว่าไอ้ปามีไอ้นี่เหลือไม่เล็กมาดูว่า
ไหนเก็บดูสิ
กำลัง
เก็บนิดนึง
มองว่าจะเก็บยังไงดี
ไปข้างในไหม หรือว่ายังไง
ก็ค่อยค่อยๆไปนี่แหละ
อันนี้ก็คือมาเด็ดยอดมะระ ไปรับประทานนะจ๊ะนี่
เก็บมาช่วยเก็บมา
นี่ไงเอานี่ มันจะต้องมีซักไปอ่ะ ต้องมีกรรไกรนี่ตัดตรงนี้เลย
อันเนี้ยเขาเปิดไงไงอ่ะ
นี่ อุ้ยเปิดกรรไกรไม่เป็นอีกน้องพี่น้องจ้ะ
เออเปิด สระกราวโอ้ย
น้องเจ๊พาเพื่อนเปิดกรรไกรมาเป็นพี่น้องจ้ะ นี่ตัดตรงนี้จ้ะ นี่
รู้แค่เราแค่นี้นะ
รู้แค่น้องสาวกับเจ้นะน้องสาวเจ้เปิดกรรไกรมาเป็นพี่น้องค่ะ
เออ เปิดเป็นที่ไหน เคย
โอ้ยเนาะ อีหยังจังซี่อีหยังจังซี่พี่น้อง ขอบคุณ สวนผักไทยในสวีเดนเนาะที่มีผักให้เราแบบ
กิน
เพลิดเพลินได้กินเนาะ ลำพังเราปลูกเองมันก็ไม่ได้กินขนาดนี้หรอกค่ะทุกท่าน อันนี้ก็อยู่ใกล้บ้านด้วยนะ เราจะมาตอนไหนก็ได้เนาะแต่ว่าก็ต้องบอกน้องก่อนบางทีน้องไม่อยู่สวนนะคะ อย่างนี้เนาะเห็นแต่อยู่ใกล้ก็บางทีก็ไม่ได้ผักเหมือนกันนะจ๊ะพี่น้อง <laughs> เพราะว่าลูกค้าก็เริ่มเยอะเนาะนี่นะ
โอ้ยสงสารมันเนาะดื้อมันถึงเนาะปีหน้า
น้องทุกท่าน นี่ลูกมา
บรรยากาศดีจังเลย
นี่ นี่ไงกรีดทำไม
เอาได้ด้วยนะ
ฮะ ได้ไหมน้อง น้องนี่ไงสีแดงเอาไว้ทำพันธุ์น่ะ นี่ไง เอาไว้ทำพันธุ์
โอ้ยปลามันว่ามันเก็บหลายแล้วบ่
นี่เอาไว้ทำพันธุ์ ป๊อดดิโท เนาะที่นี่ทำอะไรก็ภาษีเต็มเพียบเลยนะจ๊ะทุกท่านจ้ะภาษี รออยู่เต็ม
โอ้ยแน่นอน
<laughs> สิ้นปี โอ้ยรวยจังเลย
ถามเลยฉันยิ่งเสีย
เขารวยนะไม่ใช่เหรอ
ใครบอกโอ้โห
ภาษี เดือนหนึ่ง200,000
ใช่ทำงานอะไรทำงานแบบโอ้โห เอาเงินไปเก็บไว้ที่ไหน เก็บไว้ที่ภาษีอากรค่ะทุกท่าน อันนี้คือเนาะทำงานต่างแดน
ภาษีเอาไว้กินยามมื้อแลงไอ้ยามมื้อเฒ่า
<laughs> ยามเมื่อเถ่าสิอยู่ฮอดเถ่าบอสิอยู่ฮอดเถ่าบอ
เข้าอะไร
โอ้ยตายแล้ว
โอ้เนาะ
มาอยู่ฮอดเฒ่าก็ให้ลูกให้เต้ากินแล้ว
ร่างกาย ไม่ได้ลูกเต้าอยู่แล้ว
<laughs> เอาเนาะ
มีลูกมีเต้าอยู่เนาะ
เนาะโอ้ยเนาะ นี่ไงตัวเองมีลูกด้วยนี่นี่ไงนี่ไง
ลูกน้อยมันบอก
นี่ โอ้ลูกน้อยกลอยตา
ลูกกำลังสุกเลยเนาะอันไหน
<laughs> นี่ นี่ไงนี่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 พอได้อยู่นะพอได้หยำนะ
หน้าวินเตอร์เห็นงานยังละไปไอ้ปาม
พอได้หยำเอานี่ ซึบซึบเลยกันเลยซึบ นี่ค่ะ ก็ยังมีลูกอยู่เนาะ สี่ห้าอันสงสัยแบบเขาจะอยู่ข้างล่างเพราะข้างบนส่วนข้างบนนี่หนาวแล้วเนาะทุกท่าน ขนาดมีโรงเนี่ยยังเอาไม่อยู่เลยเนี่ย ติดลบองศา เนี่ยดูสภาพค่ะ เนาะ
เป็นผักเขียวแล้ว
เนาะผู้ใดสิมาอุดหนุนก็มาเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
หนูจะตัดเอาที่
บางทีก็มาช่วยกันแหละค่ะเนาะสนับสนุนน้องแล้วก็
ตัดแบบนี้ไปเลย
ให้มี
ไม่ต้องเอายอดมัน
ให้น้องมีแบบกำลังใจ ทำสวนต่อไปเนาะนี่ไง
นี่
เนี่ยลูกนี้เอาไหมลูกเล็กๆนี่ นี่ลูกนี้ ปลูกผักในเมืองหนาวค่ะทุกท่าน มันก็สิเป็นจังซี่แหละ สภาพอากาศย่ำแย่เนาะ เฮาก็อยู่กันจังซี่แหละ หลายๆคนก็บอกว่าโอ๊ยลำบากหลายก็กลับเมื่อบ้านเถอะค่ะเมื่อบ้านมันก็แห้งแล้ง แห้งแล้วเลยบัดนี้ <coughs> เฮาบ่ได้เกิดมาแบบ บนกองเงินกองทองเนาะต้องมาหาตลอดโอ้ยนี่ไงฟลุกได้นี่
ง่ายยอด
นี่ไงได้ยอดนี่ไงโอ้ยอดยังสวยอะ่ะโอ้ยตรงนี้อันนี้
เออตรงนี้
ตัดหน่อยได้ไหมเหนียวมากเลย ซึบ ตัดคาบ นี่ไงได้ยอดไหม
ไม่ต้องแบบเอายอดก็ได้เอาเป็น เถาวัลย์เลย
อ๋อถาวันนะเอาใบเนี่ย
เนี่ยจะเอาใบมันเลย
ใบสวยจัง เอาไปกินแล้วมันระบายท้องดีทุกท่านจ้ะนี่ เนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนจ้ะอันนั้นได้โอ้โหไปก็ได้เป็นกำแล้วนะคะเนี่ย
ไม่เราไม่ได้หาแบบเอายอดไง
นะ
เอาใบมันเลย
ก็เอาใบที่ว่าเป็น อ่อนๆหน่อยไง
แล้วเราจะไปกินใบมันเลย
ใบที่ออกใหม่ๆนี่ไง
เราก็เลยไม่ค่อยซีเรียสกับมัน
นี่เนาะก็กินไปน้องมันแช่แข็งได้ไหมน้อง ลองแช่แข็งไหมมันจะอร่อยไหม
ลวกนะเป็นลวกแช่แข็ง
ลวกแล้วแช่แข็งเหรอ นี่ไง มันต้องมีกรรไกรตัดพี่น้องจ๋า นี่ถ้างั้นก็เอาเถาวัลย์นี่ไปไหมล่ะเนี่ย
เราเก็บแบบนี้
โอ้นี่ไงนี่อันนี้ยังสวย โอ้ยตายแล้ว
เนี่ย
<laughs> แย่แล้วข้างเอานี่นี่เอานี่ไปสวยมากเลย
ไปกิน
นี่ตัดนี่เลย ตัดตรงนี้เลย สวยมากๆอ่ะ
โอ้เขายิงปืนว่าใครจะไปกล้าเข้าป่าแบบนี้
<laughs> ได้ยินเสียงปังปังปังอยู่สิทุกท่านจ้ะ <laughs> ป้านั่นก็สิพากันเข้าป่าอยู่ ต้องไปหานายพรานนะจ๊ะถ้าเข้าป่าเด้อทุกท่านจ้ะ
ไม่กล้าเข้าแล้วมีปืนแบบนี้
ใช่ มันต้องไม่มันต้องคุยกับนายพรานเขาถึงจะรู้ว่าเราอยู่ เขาจะได้มีเอ็กซ์ตร้าระวังนะจ๊ะ ถ้าเขารู้อ่ะเขาก็ระวังให้เรา ทางที่ดีอ่ะบอกเขาค่ะ ถ้าใครจะเข้าเนาะก็
เห็น
เขาก็จะได้บอกว่าเขาอยู่โซนไหนกันอะไรเงี้ยค่ะ
หน้าตาเราเป็นหมูป่าปะนั่นเลยบอก
<laughs> โอ้ยอันนี้ใหญ่นะเนี่ยน้องนี่ อันนี้ลูกใหญ่อยู่นี่
ยังลง
อันนี้กินไหม แบบเนี้ย สวยอยู่นะ
ดูสิมันไม่ขึ้นนะมันเสียดายนะมันจะลูกแม่ดู
ใช่ลูกมันนะ ลูกมันเล็กๆ นี่ดู โอ้ยทุกท่านจ้ะสงสารหลาย เนาะ ติดลบนี่คืออาการ มันช็อกน้ำแข็งไหม มันช็อกน้ำแข็งเสียดายผักไหมโอ้ยสงสาร มันก็ดีอย่างไม่ดีอย่างเด้อพี่น้องจ้ะ เนาะอย่าว่าบ่นเลยนี่นี่นี่ตัวเองมาดูนี่ตัวเองมานี่เขาจะให้ตัวเองดูอะไร นี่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  เดี๋ยวเซอร์ไพรส์น้องสาวหน่อยนี่มาดูสิ นี่มาดูเร็วๆขอให้ตัวเองดู <laughs> ชอบหลอก <laughs> เขาบอกไม่ได้หลอกดูสิมันได้นะ ไม่ได้บอกแค่นี้ก็ไม่เอาบอก
เอาดิ
เอาก็ไหนบอกเขาหลอก <laughs> ไม่ได้หลอกเด้อ
เอาดิ
เออ น่าสวย แสดงว่าเขาอยู่ข้างล่างข้างล่างอย่างเงี้ยอยู่รอดอยู่ ข้างบน
มัน
เขาก็ติดลบเนาะ
ตอนนี้คลุมกัน
ใช่
เม็ดมัน
คือเราก็พยายาม คุยหาเนาะเดี๋ยวน้องก็ต้องรื้อเนาะ รื้อแล้วก็ปลูกใหม่ ปีหน้าเนาะนี่ <laughs> ก็ยังพากันแบบแอบแอบดูนะทุกท่านเนาะอยู่ข้างล่างยังไง
หากบ
เนี่ย <laughs> ก้มดู ลูกมะระทุกท่านจ้ะ
หากบหาเขียด
เหมือนกับหากบหาเขียดยังไงอย่างนั้นเลย นี่หายอด หายอดมะระนี่เอาไปเฮ้ยนี่สงสารนี่
มัน นั้น
สงสาร
เฉาอะ เฉาเนาะ
กินเฮ้ยนี่เหลืองๆนะ เนี่ย
เนี่ย
ช็อกน้ำแข็งพี่น้อง อันไหนรอดก็รอดเนาะอันไหนอ่อนแอก็ไม่ไหว จะไปไม่ไหวนี่ค่ะเหลืองหมดเลยนี่เอาไปเนาะ เอาตัดให้หน่อยจะเอาไป สงสารเอาไปด้วย สงสารเขาเดียวดายเดียวดาย หวานมากเลยนะเนี่ยมะระอันนี้เขาเรียกมะระอะไรนะ
มะระจีนอ่ะไม่ใช่มะ
ลืมมะ ระญี่ปุ่น
ระญี่ปุ่น
ใช่ หวานมากค่ะอันนี้นะ โอเคนะคะทุกท่าน คลิปนี้ก็เอามาดู สวนผักที่แบบ โดนน้ำแข็งเนี่ยเขาช็อกน้ำแข็งเนาะ นี่ดูสงสารมากเลยอะ่ะ เดี๋ยวถ้าว่างๆนะเจ๊จะมาช่วยรื้อน้องเนาะ แต่เขาทำงานกันเร็วมากเลยเจ๊มาไม่ทันนะพี่น้องจ๋า
กว่าเราจะได้หยุดกว่าเราจะนั่น
ถ้าใครอยากเห็นก็ย้อนไปดูคลิป สวนผักในต่างแดนเนาะสวนผักในสวีเดนนะคะ ที่เจ๊มาถ่ายเบื้องหลังให้ดูเนาะ ก็ มาเป็นกำลังใจให้น้องนำเด้อจ้ะ นี่เด้อนี่อันนี้ก็เหลืองๆนี่เหลืองๆสิกินได้บ่นี่ มันเหลืองๆจังสีมันก็ มันเป็นจังไดล่ะนี่เด้อ <laughs> นี่เด้อเมืองนอกกินผักกันจังสีเด้อพี่น้อง <laughs> เอาตัดหน่อยได้ไหมจ๊ะ
รู้ระ
<laughs> อยู่เมืองนอกพากันกินผักจังสีแหละจ้ะพี่น้องจ้านี่ <laughs> ผักเหลืองๆไหนชิมสิ ชิมสิอร่อยไหม แหมกรอบเชียวกรอบไหม
อืม การันตีความกรอบ
<laughs> การันตีความกรอบนี่ติดตลกเหมือนเจ้นะทุกท่านนะให้อภัยนางด้วยเนาะ <laughs> โอ้ยเนาะ
ขนาดมันติดลบมันก็ยังโออยู่เด้อ
อ่ะมา เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปต่อไปแหละพี่น้องจ๋าไหนดูได้เยอะไหม ไหนโอ้โหดูยก <laughs> ดูยกให้ดู นี่คือพยายามสุดๆแล้วจ้ะ พยายามคุยเขี่ยหาเนี่ย
ตะมุตะมิ
ไหน นี่ดู ดูเนาะ ดูค่ะทุกท่าน เราก็เก็บไปเนาะไปจิ้มน้ำพริกเนาะ ได้เท่านี้ก็ภูมิใจหลายเด้อปันได้ท่องค่ำเปีย เปียบ่ธรรมดาเด้อพี่น้องจ๋า <laughs> โอ้ยเก็บเห็ดก็เก็บเห็ดเนาะหาผักก็หาผักกินเด้อพี่น้อง อยากปลูกแต่มันก็ปลูกบ่ได้คือเขาดอก อันนี้ก็โอ้โหทุ่มเวลาเนาะเขาต้องทุ่มเวลาเยอะมากนะกว่าจะได้ขนาดนี้ แล้วก็ดูสภาพแทนที่จะได้ขายไปเนิ่นนานก็ โดนบรรยากาศรุก คุกคามอีกเนาะ ไปเจอกันคลิป ต่อไปแล้วกันนะคะ ไหนดูยอดได้ยอดบ้างหรือเปล่า
ยอดมั่งไม่ยอดมั่ง
<laughs> ก็เอาใบ
ให้เป็นใบสวย
ไปเนาะนะคะ
เพราะเราจะกินใบมันอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ อ่ะถือนิดนึง
อืม
นี่เลยงดงามจ้ะ
เขาจะแย่ง
ยังไม่จบอยู่สวยไหมนายกดูโอ้โห ไหนดูโอ้โหเยอะมากเลยค่ะ สวยนางดีใจที่ได้แบบขนาดนี้เนาะ เก็บเอาแบบนี้ค่ะทุกท่านจ้ะเนาะ
กินน้ำพริกแค่เจียว
อันนี้ก็เสียดายแตงเนาะ แตงก็แบบช็อกความเย็นเหมือนกันค่ะความเย็นของน้ำแข็งที่มาแค่คืนเดียวอะค่ะ คืนน็อกหมดเลยเนาะ น็อกน้ำแข็งเด้อพี่น้องจ้ะ สรุปแล้วโรงขนาดนี้ก็เอาไม่อยู่นะคะนี่ ต้องเป็นโรงกระจกแล้วสูงกว่านี้นะคะอันนี้ขนาดสูงประมาณกี่เมตรเนี่ย4 เมตรได้มั้งนี่ ยังเอาความหนาวไม่อยู่ แค่ติด-1นะใช่ไหม วันนั้นติด-1นะเป็นน้ำแข็ง
เออ อันนั้นติดลบหนึ่ง
ช็อกเลยโอ้ยงึดหลาย
ถั่ว ดูถั่วมันไปก่อนเพื่อนเลย
ใช่ไหมถั่วนู่นอะไม่ได้เลยทุกท่านจ้ะ
วันนั้น เรามาซื้ออะ
โอ้ถั่
เออ
วฝักยาวพี่น้องจ้ะ นี่เธอก็ยังตัดอยู่จ้านี่ ยาวมากเลย
ลอง
พอได้อยู่จ้ะพอได้กินอยู่เนาะ โอ้
เดี๋ยวเอาออกไปแล้วปาล์มก็เฮ้ยไปเก็บได้ขนาดนี้เลย
ก็คลานเก็บเอา
นี่ไงยอด
นี่ไงเขาจะอยู่ใต้อย่างเงี้ยค่ะ ใต้ดิน อยู่ใต้อย่างเงี้ยนี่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 ดูดิเนี่ย
เนี่ยมันอยู่
นี่ดูยอดนี่สวยมากเลยนี่
อ้าว
อย่าว่าดีใจเกินเหตุเกินผลนะทุกท่านนะแต่ว่า
เหรอ
มันไม่สิกินอีหลีเด้อ อีหลีเด้อพี่น้อง มันบ่ได้ เล่นเล่นเด้ออยู่นี่ เอ้านี่ตัดเลยนี่
ตำแตง
เนาะ มันบ่ได้แบบ มาว่าอีหยังผักแค่นี้ก็มาดีใจหลายปานนั้นโอ้ดีใจค่อยดีใจอีหลีเด้อผู้ใดสิว่าจังใดก็แล้วแต่ค่อยดีใจอัดหลาดอีหลีเด้อ
ถ้าอยู่เมืองไทยมันก็อีกอย่างหนึ่งใช่ไหมแต่ถ้าอยู่นี่ก็มัน
ใช่ มันคนละ feel
ปลูกมันอยู่เมืองไทยมันเมืองร้อนนะอยู่เมืองหนาว อยู่นี่โอ้
เจ้นี่อย่างดีใจเลยที่น้องแบบมาเปิดตรงนี้เนาะแล้วถ้าใครจะจองอะไรก็ต้องจองให้แบบมันเร็วเนาะใครที่จองปีนี้ได้ปีหน้าค่ะพี่น้องจ๋า อย่างเช่นอันเนี้ยเดี๋ยวจะมีแบบ ก็บัวหิมะเนาะก็ต้องจองล่วงหน้านานเนาะ น้องสาวเจ้เขาไม่เคยกินบัวหิมะเนาะเดี๋ยวจะให้นางชิมทุกท่านจ๋า เดี๋ยวจะให้นางชิม เพราะว่า บัวหิมะนี่มันช่วยได้หลายอย่างเนาะ คนที่ เดี๋ยวมาบอกสรรพคุณตอนนั้นดีกว่าตามที่เรารู้สึกเองเนาะ อ่ะนี่ตรงนี้ อันนี้นี่
เนี่ย
ใช่ มีบัวหิมะด้วย อันนั้นคือเจ๊ก็จองน้องนานแล้วเนาะก็ฝากน้องปลูกด้วยค่ะ <laughs> มีฝากน้องปลูกด้วยนะ ก็ ใครซื้อก็มาซื้อต้นกล้าได้นะคะ ทุกท่านเนาะ
เพราะนี่
แต่ปีนี้ปีหน้าก็ไม่รู้ว่าจะได้ต้นกล้าเยอะหรือเปล่า ก็ไม่รู้เนาะ ก็ดูบรรยากาศอีกทีนึง เยอะนะเนี่ย
เออเนี่ยมันใช่อยู่ข้างใน
ใช่ ถ้าค่อยๆค่อยๆดึงค่อยๆหาก็เยอะนะจ๊ะทุกท่าน
ค่อยดู มันก็พอมีอยู่
น้องสาวเขาชอบกินแบบนี้ ก็ดี น้องสาวก็เจ๊ก็จะมีปลูกกันนิดหน่อยค่ะ ทุกท่านที่บ้านเองเนาะอุ้ยโอ้ยนี่ไง ดูเจ๊ดูยอดนี้
ของเรามีสวนน้อยนึง
นี่ดูยอดนี้ของเรามีแค่ปลูกผักระเบียงค่ะ
เรา
ทุกท่าน
ปลูกแบบความสุข แต่ถ้ากินมันขึ้นไม่ทันเรา
นี่ เอาหยิบอันนี้
นี่ไง
เอาครึ่งหนึ่ง
เราดึ
อ่ะ
งมามันก็มีอีก
มียอด
นี่ไง
เขาซ่อนอยู่ค่ะ เพราะว่ามันไม่เกิดแล้วค่ะ ก็ตัดไปรับประทานเลยค่ะ
นี่
<laughs> เยอะมากเลยค่ะทุกท่าน ต้องมีเวลามาแหละ มีเวลาตัดเนาะ
เอาวางไว้ก่อน แล้วแบ่ง
เดี๋ยวไปตัดต่อกันค่ะ
ที
ยังตะกึบได้
โอ้ สวย
สวย
สวยสวย นี่ไง
ได้ผักอันนี้กรีดอย่างหา
เนี่ย เนี่ยมันเลื้อยเข้าข้างในเห็นป่ะ
นี่แหละค่ะทุกท่านก็นี่แหละค่ะที่กรีดป่าแตกกับอีเจ้พาเพลินพาไปเก็บเห็ด
โยก
เป็นครั้งแรกใช่ไหมที่ไปเก็บเห็ดเยอะๆขนาดนั้นเนาะ กรีดป่าแตกเลยทุกท่านจ๋าเจ้บอกว่าอย่ากรีดอย่ากรีดแต่เจ้ก็กรีดอยู่นะ
กรีด
<laughs>
กรีดจนเอลตื่นหมด
เออกรีดจนเจ้กรีดไม่ออกอะทุกท่านเจ้ก็ปล่อยให้เขากรีดอะค่ะ เดี๋ยวเจ๊จะตัดคลิปแบบยาวๆให้พ่อแม่พี่น้องที่รักเห็ดเนาะได้เบิ้งได้จ้ะแบบยาวๆมวนๆเลยนะจ้ะ
เนี่ย ตรงนี้ทำไมมันเลื้อยเข้าในเยอะจัง เนี่ย เขาไปเชิงยอดแล้วนี่ยอดเขาเด็ดไปแล้วเนี่ย
<laughs> ยอดมีคนเด็ดเราก็มาเด็ดตรงโคนเอาจ้ะเราเป็นนักกินโคน <laughs> โอ้ยนี่ไงนี่เหลือบไปเห็น ลูกนี่อันนี้มะระขี้นกเนาะพี่น้องจ๋า มะระขี้นกนี่ พี่อะ มะระขี้นกคุณเออยังพ่อกินได้อยู่นี่ คุณเออตึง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 
เนี่ย
เอานี่
ดึงไปดึงมาเนี่ย
มะระขี้นกทำไมเราไม่เอาตะกร้ามาเนาะเมื่อกี้เนาะ ตะกร้าก็สิไปเก็บเห็ดเด้อพี่น้อง ไปบ่หอดเห็ดซ้ำมาเก็บผักสะก่อน <laughs> บ่หอดปลาเห็ดพี่น้องจ้า แวะมาเก็บผักก่อนมาเก็บ ลูก พรุ่นนะจ๊ะพรุ่นปลา เดี๋ยวเนาะ ดูช็อกหมดแล้วตรงนั้นข้างบน มีแต่ได้สิคะว่าเราเก็บข้างล่างนี่แหละมันถึงจะได้เนาะ เด้อนี่เด้อสาวสุรินทร์เด้อจ้านี่
ที่มันเลื้อยๆเนี่ย
เป็นสาวชาวสุรินทร์แหละค่ะสองพี่น้องนี่ก็ได้นะจ๊ะเด้อ เอาละค่ะ
โอ้ดูยอดมะระ
ทุกท่านจ้ะ <laughs> ยอดมะระสวยมากเนาะเดี๋ยวเราสองคนต้องจากไปแล้วค่ะเราก็ขอฝาก สวนผักไทยในสวีเดนด้วยเนาะน่าเที่ยวมากน่าเดินปีหน้า
สวนน้องปาล์ม
สวนน้องปาล์มใช่ปีหน้าใหญ่กว่าเดิมเนาะ
อืมใช่
ปีหน้าจะเพิ่มมาอีก2โรงจ้ะทุกท่านจ้านะเดี๋ยวเจ๊จะแปะเพจเอาไว้ให้แล้วก็ เจ๊จะเอาลิงก์มาใส่ลิงก์ข้างล่างเนาะที่อยู่แล้วก็เพจ ที่อยู่ก็จะอยู่ในเพจของน้องเนาะเข้าไปดูที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรในนั้นได้เลยเนาะใครอยากได้อะไรก็ ติดตามเพจให้ดีๆเพราะว่าจะมีต้นกล้า ประมาณต้นปี ต้นปีอย่างเงี้ยน้องจะเริ่ม ใส่ ปลูกต้นกล้าแล้วเนาะ ก็
อืม
เดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไปเลยว่าเราจะมาทำอะไรให้ดูกันจ้า บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย